สวัสดีครับช่องชูชิเอเทนครับมื้อนี้พามาเบิ้งรถ6ล้อนะครับ6ล้อดำนะครับ สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับช่องชูชิเอเทนเหมือนเดิมครับมื้อนี้มี6ล้อดำมาฝากขายนะครับ
A43 เด้อ
นี่เป็นล็อกกี้ครับสภาพสวยงามครับเหลี่ยมมองๆเลยหนตะล่าง
โอ้ย
เครื่อง
สามก็พอดี
195นะครับสำหรับ6ล้อดำคันนี้นะครับเครื่อง195นะครับทะเบียนภาษีเต็มครับพี่น้อง
แต่ว่าแต่วันแต่แห้งอยู่นี่หาสีแดง
ทะเบียนภาษีเต็มครับ เบิ้ง
ใส่ย่า
คาซี่ ช่วงล่างถือว่าโอเคครับเนียน ยางไหมครับพี่น้อง ยางไหมเบิ้งจากล่องมือ ยางไม่เต็มครับ เบิ้งเผาบ่เยิ่มครับพี่น้อง หูแหนบก็โอเค เป็นรถบ้านนะครับพี่น้อง เป็นรถบ้านนะครับ ช่วงยางข้างนี้ก็ เหลืออยู่ครับใส่ได้อยู่ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับบักยางไงครับ เบรกที่ฟรีนะครับ เบรกที่ฟรี
พอก็จะได้ย่างเท่เลย บางคนหนาหลังเต็ม
ทอ บังฝุ่นเต็มนะครับยกหัวเบิ้งเนี่ย นี่
หัวมันเบาพี่หยัง
หนีบหัวกูว่าละ
บ่ห่วยล็อกอยู่ล็อกอยู่
เครื่อง195นะครับ
ว่าเป็นเยิ่มเลยเขาเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเหียใจเตะ ปั๊มใหญ่ป่าวะนี่ปั๊มใหญ่นะ ปั๊มกระแหงเยอะครับพี่น้อง มันรหัสเอียงวะ195ไหม 6HE เด้นะ
ประมาณนี้ครับ
6HE อ่ะสปาร์กกันนะ เดี๋ยวให้ เจ้าของรถสตาร์ทให้เบิ้งครับพี่น้อง สภาพร่วมโอเคครับพี่น้อง
รถใช่เกียร์วะ
น้องเขาก็
เอาหัวลงกันได้ปะ
เอาหัวลงก่อนก็ได้ สตาร์ทเบิ้งแล้วพี่น้อง มีหมวกอย่างสวยงามครับแต่งไว้นิดหน่อย ล็อกแล้ว เครื่องบ่ควรครับผม
แน่นแน่น โอ้แน่น
แงนปวดเปิดบ่ออก <laughs> นี่เลยพี่น้อง
เปิดเบิ่งอีกก็ได้
บ่ควรบ่ควร สวยงามครับสวยงามฟังเสียงเคียง คำคุณบ่มีขาด
หน้ารถหน้ารถเบื้องหน้ารถ แอร์เย็นแอร์เย็น
เดี๋ยวเปิดเบิ้งข้างในพี่น้อง นี่ล็อกกี้195เบิ้งข้างใน โอ้ย สัมมโนครัวว่าท่านเก็บออกอยู่ <laughs> เดี๋ยวเบิ้งพี่น้อง ข้างในสวยงามครับพี่น้อง เบิ้งน้องเขาดูแลรถดี สะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างทางนั้น สภาพข้างในสวยครับ แต่งเต็มใส่หมวกแล้วเรียบร้อยเหลือกระจกหน้าซา เบิ้งท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว ข้างในก็งามอยู่พี่น้อง สะอาดสะอ้านดีอยู่ คอนโซลดี อ๋อเครื่องตอบสนองดีมากครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ครับราคา
43ครับ
430,000 บาทนะครับสำหรับ
ต่อรองต่อรอง
บล็อกกี้คันนี้นะครับสภาพสวยงามครับ เป็นคัสซีไทยด้วยครับพี่น้อง43 บาทต่อรองนะครับโอ้43 บาทนะ <laughs> 430,000โอ้ขออภัยพี่น้องว่าผิด 430,000 บาทนะครับต่อรองนะครับ ติดต่อเบอร์ 083-339-4003 นะครับช่องซูชิเอเทนนะครับ ผู้ใดสนใจรถไปไว้ถ้าใช้งานนะครับเอาไว้ถ้าดำดินนะครับพี่น้องหนาดินมาแล้วนะครับเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้ว ก็เอาไว้ถ้าขนดินนะครับขึ้นบ่อ195ตอบโจทย์มากครับพี่น้อง ขึ้นบ่อได้สบายครับ สำหรับคันนี้นะครับแอร์ก็เย็นวัดสั้นโอ้ยข้างในก็งามอยู่พุ่นผู้ใดอยากได้ฟ้าวเลยพี่น้อง 430,000 บาทครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ